สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Product Training ของ อินดีม International วันนี้มาพบกันอีกแล้ว งาดำนะคะ จะของบริษัท ไอ ดี เอ็ม ของ อินดีม International นะคะ จะใช้น้ำมันงาสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปริมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ ตัวสารสกัดงาดำเนี่ยค่ะ มีคุณประโยชน์เพราะว่ามันมีส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ แต่ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยที่สำคัญของตัวงาดำเนี่ยเขามี ในเรื่องของแคลเซียมนะคะ ที่มากกว่าในนมวัวอยู่แล้วนะคะ มี สมาชิกนะคะไลน์มาสอบถามไอรีนนะคะ ด้วยตัวแคลเซียมที่เยอะเนี่ยค่ะ มีความอยากให้ลูกได้รับประทานค่ะ เพราะว่าช่วยในเรื่องเสริมสร้างของกระดูกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด จะให้น้องทานนะคะ ต้องดูอายุของน้องด้วยนะคะ เพราะว่าขนาดเม็ดของงาดำเนี่ย มันจะมีขนาดเม็ดประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดน้องทานได้กลืนได้ไม่มีสำลักเนี่ย ก็สามารถกลืนได้นะคะ ก็ แต่ว่าถ้าเกิดน้องเล็กไปเนี่ย ด้วยความที่ เม็ดมันมีขนาดใหญ่นะคะ ก็อาจจะ รอน้องโตกว่านี้อีกนิดนึง เพราะว่าหลอดอาหารน้องมีขนาดเล็ก
มีสมาชิกถามมาค่ะว่า แล้วถ้าตัด softgel แล้วโรยอาหารให้น้องทานได้ไหมคะ บีบเป็นน้ำมัน
บีบ บีบ บีบเป็นน้ำมันได้ไหม
โรยอาหาร
จริงๆแล้ว ในกระเพาะของเราอะค่ะ มันมีกรดเนาะ กรดตัวเนี้ยมันก็จะย่อยในส่วนของที่มันเป็นของ วิตามินไป ซึ่งในสารสกัดงาดำอะค่ะ มันจะมีส่วนของวิตามิน อี แต่ว่าในเรื่องของแคลเซียมเนี่ยค่ะ มันดูดซึมได้ ไม่มีปัญหา แต่วิตามิน อี เนี่ยเราอาจจะไปเติมจากส่วนอื่นเพิ่มเติมนะคะ ในอาหารอื่นๆให้น้อง แต่ว่าถ้าเกิดน้องเล็กๆเนี่ยบีบบนอาหารได้นะคะ ถ้าน้องทานได้ เพื่อลดโอกาสการสำลักเกิดขึ้นนะคะ ในงาดำเนี่ยจะมีแคลเซียมนะคะ มากกว่าในนมโคนะคะ ในปริมาณที่เท่ากันเลยมากกว่า หกถึงแปด เท่าด้วยกันนะคะ แต่ว่างาดำเนี่ยมันจะต้องได้รับการกระเทาะเปลือกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ามีเปลือกอยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยแคลเซียมร่างกายเราจะไม่ได้ดูดซึมเข้าไปนะคะ มันก็จะขับออกมาทางอุจจาระนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดงาดำเนี่ยเราไม่ได้กระเทาะเปลือกตัว วิตามิน ตัวแร่ธาตุสารเซซามินที่สำคัญในงาดำอะค่ะ มันจะไม่ได้ดูดซึมเข้าร่างกาย แต่ว่าการที่นำเอางาดำไปทำอาหารนะนะคะข้อดีของมันก็คือมันได้การกระเทาะเปลือกเกิดขึ้นค่ะ ว่าข้อเสียของมันนะคะ ก็คือวิตามินตัววิตามินที่แพ้ความร้อนโดยเฉพาะวิตามิน อี อะค่ะ ร่างกายมันก็จะไม่ได้รับไปนะคะ เพราะว่าความร้อนในอาหาร ยกตัวอย่างเช่นการผัดการทอดผักเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าคุณค่าทางอาหารบางอย่าง ถ้าเราเกิดเราเอาผักไปผัดไปทอดเนี่ยคุณค่าอาหารของมันอ่ะก็จะลดลงเพราะว่าตัววิตามินในผักเนี่ยมันจะหายไปจากการโดนความร้อน เจ้าตัววิตามิน อี เนี่ยค่ะที่อยู่ในสารสกัด เจ้าตัววิตามิน อี อะค่ะที่อยู่ในสารสกัดเซซามีนนะคะถ้าเกิดเราบีบบนอาหารเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ทนกรดนะคะเพราะว่ากว่าวิตามินจะดูดซึมเนี่ยมันไปดูดซึมที่ลำไส้ใหญ่นะคะตัวกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็จะทำลายวิตามิน อี ไปก่อนแต่ว่าเราก็ยังได้รับแคลเซียมเหมือนเดิมนะคะในปริมาณที่เท่าเดิมเลยเพราะว่าตัวแคลเซียมอะค่ะมันดูดซึมได้ดีในภาวะที่เป็นกรดนะคะ ตัวสารสกัด ที่สำคัญของเซซามีนนะคะเราชื่อว่าตัว สารสกัดที่สำคัญของตัวงาดำนะคะชื่อว่าตัวเซซามีนค่ะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะให้ชื่อมันว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นสูงนะคะเพราะตัวจากโครงสร้างของตัวเซซามีนเนี่ยค่ะเขาจะมีเขาเรียกว่าหางหางของการจับกับสารอนุมูลอิสระนะคะไปจับกับตัวอนุมูลอิสระได้รวดเร็วมากนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสารอนุมูลอิสระเขาจะมีหางสองขั้วนะคะแต่ว่าตัวเซซามีนเนี่ยมีทั้งหมดสี่ขั้วด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไวในการทำปฏิกิริยากับตัวสารอนุมูลอิสระในร่างกายมากๆเลยสารอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นในร่างกายตลอดเวลานะคะยกตัวอย่างเช่นคนที่ไม่กิน ไม่กินอะไรเลย เออหรือว่า เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายไปตามอายุอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าออกกำลังกายหนักหักโหมนะคะรวมถึงการที่เราเพิ่มปัจจัยภายนอกเพิ่มขึ้นอย่างเช่นนอนดึก การสูบบุหรี่นะคะการดื่มเหล้านะคะดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะหรือว่าความเครียดเองก็ดีนะคะไปเพิ่มในส่วนของสารอนุมูลอิสระของร่างกายให้มันมากขึ้นเนี่ยนะคะ การที่เรารับประทานสารอนุต้านอนุมูลอิสระเข้าไปอะค่ะเขาก็จะไปจับคู่กับตัวสารอนุมูลอิสระของร่างกายนะคะแล้วก็เกิดการขับออกมานั่นเองค่ะตัวสารเซซามินเนี่ยโด่งดังมากที่คณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเพราะว่าตัวสารเซซามีนนี้เนี่ยถูกสกัดมาเพื่อใช้ในการรักษาควบคู่ไปกับคนที่เป็นมะเร็งแล้วก็ได้รับยาเคมีบำบัดฉายแสงนะคะเป็นการลดภาวะแทรกซ้อนอีกด้วยนะคะในผู้ที่เราได้รับการฉายแสงหรือว่าเคมีบำบัดนั่นเองค่ะรวมถึงนะคะตัวสารเซซามีนตัวนี้เนี่ยมันยังมีฤทธิ์ในการจับกับตัวเซลล์แปลกปลอมสิ่งแปลกปลอมนะคะ นั่นก็คือเม็ดเลือดขาวของเราค่ะมันจะไปอยู่ในเม็ดเลือดขาวนะคะระบบของเม็ดเลือดขาวจะทำงานได้ดีขึ้นค่ะเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะไปจับกินตัวเซลล์มะเร็งสิ่งแปลกปลอมได้เร็วขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเราเป็นหวัดเป็นไม่สบายนะคะร่างกายของเราก็จะฟื้นตัวได้เร็วค่ะ นี่นะคะก็คือตัวสารสกัดงาดำนะคะจะช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนะคะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะจริงๆแล้วอะค่ะ คนทุกคนเนี่ยที่เกิดมานะคะมันมีการผลิตเซลล์มากขึ้นมากขึ้นออยู่แล้วนะคะแล้วก็พอถึงอายุช่วงหนึ่งนะคะร่างกายของเรานะคะเซลล์มันก็จะเสื่อมถอยไปผลิตลดลงนะคะ การที่เราผลิตเซลล์ในการทดแทนยกตัวอย่างเช่นเล็บของเรานะคะที่มันยาวขึ้นตลอดเวลาเนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็คือเซลล์ของเล็บเนี่ยมันก็คือมีการผลิตออกมาเป็นเล็บตลอดเวลาในส่วนของเซลล์มะเร็งเหมือนกันค่ะมันอยู่ในร่างกายของเราตั้งแต่เกิดอยู่แล้วค่ะนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะแต่ทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานดีหรือเปล่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันระบบกำจัดสิ่งแปลกปลอมของเราเนี่ยทำงานดีนะคะตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะไปจับกินได้ไวขึ้นเร็วขึ้นนะคะในสมัยเด็กๆเนี่ย เวลาหกล้มเป็นแผลแผลของเขาก็จะหายเร็วพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยแผลมันก็จะหายช้าเพราะว่าเซลล์มีความเสื่อมถอยนั่นเองค่ะ ถ้าระบบภูมิคุ้มกันเนี้ย ตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็ไปจับกินเพราะว่าเม็ดเลือดขาวของเด็กเนี่ยแข็งแรง ก็จะไปจับกินตัวเซลล์แปลกปลอมเซลล์มะเร็งที่มันมีอยู่ในร่างกายได้ทันนะนะคะพออายุมากขึ้นเนี่ยความเสื่อมถอยของเซลล์เนี่ยแหละค่ะก็จะไปจับกินตัวเซลล์มะเร็งได้ช้าลงนะคะทีนี้เนี่ยพอพลังด้านเซลล์มะเร็งมันมากกว่านะคะก็ทำให้เป็นการกำเริบของโรคขึ้นมานั่นเองนะคะแต่ตัวเซซามินตัวนี้ค่ะก็คือทำให้อายุตัวอายุเซลล์ของอายุเซลล์มะเร็งนะคะมีความสั้นลงนะคะเพราะว่ามันมีสารสกัดสำคัญนะคะที่ชื่อว่าเซซามีนทางคณะแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อะค่ะเขาของรักษาของผู้ป่วยมะเร็งนะคะเขาจะเป็นแบบฉีดเนาะแต่ว่าเป็นสารสกัดเซซามีนเหมือนกับสารสกัดงาดำนี้นะคะที่อยู่ในสารสกัดงาดำของ ไอ ดี เอ็ม ก็จะมีสารเซซามีนเหมือนกันค่ะก็จะช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะทำงานได้มีประสิทธิประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็หลายๆคนนะคะก็มีความสงสัยว่าตัวเซซามินเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะคะในเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องของการเพิ่มมวลกระดูกนะคะที่ไอรินได้กล่าวไปข้างต้นนะคะก็จะมีในส่วนของแคลเซียมนะคะที่มากกว่านมโค หกถึงแปด เท่าเลยทีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยกลไกการดูดซึมของร่างกายอะค่ะพอสูงอายุเยอะแล้วอะค่ะสูงอายุมากขึ้นนะคะตัวน้ำย่อยนะคะน้ำย่อยนมเราก็จะมีลดลงตามอายุรวมถึงสถิตินักวิจัยนะคะได้พบว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของคนเอเชียคนไทยนะคะมีปัญหาในเรื่องการย่อยนมเพราะฉะนั้นเนี่ยสารสกัดงาดำนะคะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะในการเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายนะคะเพราะว่าแคลเซียมตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยในก โอกาสการลด ลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนขึ้นนั่นเองค่ะ รวมถึงการลดการอักเสบของข้อนะคะ ก็จะมีหลายๆท่านนะคะ สงสัยว่าลดการอักเสบของข้อเนี่ยลดการอักเสบของข้อเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ เพราะว่าตัวเซซามีนนะคะ รวมถึงตัวสารสกัดงาดำเนี่ยค่ะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของลด การเกิดปฏิกิริยานะคะ ที่ทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตัดวงจรนั่นเองค่ะ มันถูกตัดวงจรของเรื่องการอักเสบเกิดขึ้น ข้อต่างๆในร่างกายของเราค่ะ การที่เราใช้งานของมันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไอรีนขยับมืออย่างนี้นะคะ มันก็มีการอักเสบเกิดขึ้น เพราะว่ามีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่าการเคลื่อนไหวที่มากเกินเนี่ยค่ะ มันก็จะมีการอักเสบออกมาเป็นอาการให้เห็นนะคะ ก็คือปวดบวมแดงร้อนนั่นเอง เซซามีนนะคะ มันจะไปตัดวงจรของการอักเสบได้นะคะ แล้วก็ยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยนะคะ ที่สำคัญคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนเนี่ยมีอยู่ทุกอวัยวะในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณนะคะ ก็จะมีความเต่งตึงมากขึ้น ก็จะสังเกตได้ว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ เรื่องของริ้วรอยนะคะ จะมีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเซลล์ของคอลลาเจนนะคะ มันมีการตายหรือว่าการถูกทำลายจากมลภาวะภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะมลภาวะมลภาวะทางอากาศก็ดี มลภาวะ จากตัวสารอนุมูลอิสระที่เราเกิดขึ้นก็ดีนะคะ ทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอก การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยคอลลาเจนในร่างกายของเราก็จะลดลงอะค่ะ เซซามีนนะคะ ยังเพิ่มคอลลาเจนนะคะ รวมถึงข้อเข่าอะค่ะ ข้อเข่าเนี่ยมันเป็นเอ็นนะคะ การเพิ่มคอลลาเจนในข้อเข่าเนี่ย การที่เรากินอาหารที่เป็นคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย กว่าจะไปถึงข้อเข่านะคะ ก็ใช้ ปริมาณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซซามีนเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการลดอาการปวดข้อเข่า เพิ่มคอลลาเจนนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นของเอ็นข้อเข่าได้นะคะ รวมถึงตัวสารสกัดงาดำนะคะ เซซามินเนี่ยยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด แล้วก็ลดการตกตะกอนของตัวไขมันบนหลอดเลือดด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นสูงเนาะ ที่ไอรินบอกว่าเขามีสี่ขาด้วยกันสี่หางด้วยกันนะคะ เขาก็จะไปจับกับตัวไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ มามันก็จะถูกขับออกออกมาทางอุจจาระทางปัสสาวะของเรานั่นเองค่ะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่ามันขับออกมาได้ยังไงนะคะ ก็คือพอมันไปจับกันใช่ไหมคะ ร่างกายมันไม่สามารถดูดซึมได้และให้นึกถึงตัวกาแฟที่เรากิน เวลาเรากินกาแฟเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นของกาแฟออกมาทาง ออกมาทางปัสสาวะได้นั่นเองค่ะอ่ะตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันพอร่างกายเราไม่ดูดซึมเนี่ย มันก็จะถูกขับออกมาได้ค่ะเป็นปัสสาวะหรือว่าในอุจจาระเองทีนี้เนี่ยถ้ามันออกมาทางอุจจาระค่ะมันก็จะมีความเป็นไขในอุจจาระนะคะ รวมถึง อายุของเซลล์ภูมิต้านทานแล้วก็มีเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ ในคนที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับนะคะปัญหานอนไม่หลับเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะเพราะว่า ตื่นมาเนี่ยเราก็จะมีความไม่สดชื่นหมดแรงนะคะเราก็จะมาพึ่งถั่งเช่านะคะแล้วก็ถ้าเราอยากนอนหลับเนี่ยเราก็กินเป็นงาดำนะคะเพราะว่าตัวสารสกัดงาดำนะคะจะมีในเรื่องของ โอเมก้าสาม หก เก้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยหมอ คุณคุณหมอเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้กินเป็นปลาแซลมอนปลาซาดี อาหารทะเล ก็คือมันก็จะอาจจะมีความในเรื่องของราคาหรือว่าความเบื่อประเภทอาหารเกิดขึ้นนะคะทำให้เราไม่ได้รับสารอาหารในส่วนนั้นรวมถึงการถูกทำลายจากความร้อนนะคะตัวนี้เนี่ยสารสกัดงาดำเนี่ยมันจะมีส่วนของโอเมก้าสาม หก เก้าตัวนี้อยู่ทำให้ร่างกายของเราค่ะดูดซึมไปเลี้ยงของสมองก็แนะนำให้กิน ในช่วงก่อนหลังอาหารมื้อเย็นหรือว่าก่อนนอนนะคะตัวนี้เนี่ยไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะก็สามารถทานได้นะคะก็จะช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบเส้นประสาทนะคะก่อนนอนได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็จะมีการนอนหลับที่ดีนะคะรวมถึงตัวโอเมก้าเหล่านี้ค่ะยังไปฟื้นฟูจัดระเบียบการ ความคิดนะคะการจัดเก็บข้อมูลต่างๆในแต่ละวันนะคะมันก็จะเกิดคลื่นสมองที่เรียกว่าอัลฟานะคะคลื่นสมองอัลฟาเนี่ยก็จะเกิดตอนที่เรานั่งทำสมาธิเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรากินตัวโอเมก้าจากตัวสารสกัดงาดำเข้าไปเนี่ยในระหว่างที่เราหลับอะค่ะมันก็จะมีการจัดระเบียบความคิดตื่นมาเราก็จะมีความคิดที่สดใสแล้วก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของความจำอีกด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องของการบำรุงหัวใจบำรุงฟื้นฟูตับบำรุงไตกระตุ้นระบบขับถ่ายนะคะ ปวดเกาต์เนี่ยเกิดมาจากกรด uric acid นะคะที่ไปสะสมตามข้อนะคะเกาต์ของตัวเกาต์เนี่ยเด่นๆเลยเนี่ยเขาจะเป็นที่ส่วนล่างนะคะเพราะว่าตัว uric acid เนี่ยมันจะไปตามแรงโน้มถ่วงโลกเนาะแต่ว่าสารสกัดของตัวงาดำเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการเพิ่มกรดยูริกที่มันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทานได้ค่ะ ปวดข้อต่างๆเนี่ยมันก็จะไปช่วยลดการอักเสบตามข้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาต์ก็ดีรูมาตอยด์ก็ดี คนที่เป็นโรคมะเร็งที่ได้รับการฉายแสงนะคะ ไอรินได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าเซซามีนเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ทางการแพทย์แผนไทยนะคะที่เขาเอามาเป็นทางเลือกในการรักษาควบคู่กับตัวมะเร็ง เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาจะมีอาการปวดข้อปวดกระดูกนะคะ ก็จะมีเกาต์รูมาตอยด์มะเร็งหรือว่าข้ออักเสบเล็กๆน้อยๆจากการทำกิจกรรมต่างๆ ตัวเซซามินเนี่ยจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ตัดวงจรของการอักเสบเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเกิดสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรนะคะ สามารถสอบถามมาละที่ ได้ที่ แอท อินดีมโปรดักต์ นะคะ
ทานได้ไหมคะ
เส้นเลือดตีบ ตีบที่ไหนเอ่ย อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าเป็นตัวถั่งเช่าหรือตัวงาดำคะ
add ไลน์ มีทั้งสองตัวเลยค่ะเส้นเลือดตีบ
เส้นเลือดตีบ
เดี๋ยวให้ add ไลน์คุย
เนี่ย ใช่ค่ะ เดี๋ยว add ไลน์มาคุยนะคะ ไอรินอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยมีความสนใจในการกินรับประทานผลิตอาหารเสริมนั้นก็คือดีต่อสุขภาพอยู่แล้วอะค่ะ ในปัจจุบันนี้มันมีปัจจัยต่างๆมลพิษต่างๆมากมายนะคะ สิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็มีนวัตกรรมในการผลิตผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยเติมในส่วนที่เราขาดนะคะ รวมถึงเรายังได้ทานในสิ่งดีๆเพื่อบำรุงร่างกายอีกด้วยนะคะ ให้เราได้อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆนะ งาดำเนี่ยถ้าเกิดคำแนะนำในการรับประทานนะคะ คือข้างกล่องเนี่ยเขาจะเขียนว่าหนึ่งเม็ดนะคะ แต่ว่าสามารถกินได้ทั้งเช้าและเย็นค่ะ คือในตอนเช้านะคะ ก็คือสามารถกินได้ในเรื่องของ การดูดซึมของแคลเซียมนะคะ เพราะช่วงเช้าเนี่ยมันจะมีกรดจากกระเพาะอาหารค่อนข้างเยอะนะคะ แคลเซียมก็จะได้เข้าไปในร่างกายอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยก็คือช่วยเรื่องของการนอนหลับนั่นเองนะคะ วัณโรค กินได้ค่ะ ช่วยระบบภูมิต้านทานทั้งสองตัวเลยนะคะ
ทั้งถั่งเช่าทั้งงาดำ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวัณโรคเนี่ยก็คือเขากินยามาแล้วกี่เดือน มีปัญหาภาวะแทรกซ้อนน้ำตาลต่ำจากการเป็นวัณโรคหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวัณโรคอย่างแรกๆอย่างแน่ๆของเขาเลย เขาจะมีปัญหาเรื่องไอเยอะ ไอเป็นเลือด ถ้าเกิดมีภาวะขาดสารอาหารระหว่างเป็นโรคอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะไม่แนะนำตัวถั่งเช่า เพราะว่าจะยิ่งไปลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ อาจจะมีใจสั่นใจหวิวได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในระยะที่กินอาหารได้เป็นปกตินะคะ สามารถทานได้ค่ะ สะเก็ดเงินทานได้เลยค่ะ
ควรทานตัวไหนคะ
เพราะว่าถั่งเช่าค่ะ เพราะว่าสะเก็ดเงินเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของการผลิตเซลล์ผิวหนังได้ไม่ดี เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีความเกี่ยวข้องในส่วนของผลิตภัณฑ์ ที่จะเป็นอันตรายค่ะ สามารถทานได้เลยนะคะ
ทานทีเดียวสองเม็ดเลยได้ไหมคะหมายความว่าทานงาดำควบคู่กับถั่งเช่าตอนเช้าเลยได้ไหมสองเม็ด
ตัวไหน ทาน ทานได้ค่ะ ทานได้เลย
อืม
ใช่ ทานได้เลย ไวรัสตับอักเสบเกิดจากการได้รับเชื้อผ่านทางเลือดเนาะ ทีนี้เนี่ยเขาไปถึงขั้นที่เป็นตับแข็งแล้วหรือยัง เพราะว่าตับเนี่ยมันจะมี จะมีการขับของเสียได้ช้ายกตัวอย่างเช่นตัวยาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความจำกัดในการกินก็จะกินเป็นพาราไม่ได้ ก็จะต้องดูระยะอีกว่า ติดเชื้อทั่วไป ถ้าติดเชื้อทั่วไปสามารถกินได้เลย แต่ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนในส่วนของตับแข็งแล้วเนี่ยอาจจะต้องให้ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้กับไอรีนนะคะ
อ๋อโอเค
ใช่
อ่ะปิดท้ายค่ะอย่าลืมค่ะ add ไลน์มา ไลน์เลยค่ะเดี๋ยวไปถามตอบกันต่อในห้อง
add ไลน์ add ไลน์เราหรือยังนะคะ
อินดีมโปรดักต์
แอด อินดีม Product นะคะ อยากคุยแบบส่วนตัวแบบ private นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ สอบถามข้อมูล อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แอดมาที่ไลน์นี้นะคะ ไอรีนจะเป็นคนตอบให้กับสมาชิกทุกคนเลยค่ะ รวมถึงจะปิดเป็นความลับด้วย ทุกคน add ไลน์หรือยังคะ ถ้า add ไลน์มาแล้วนะคะ ก็ ส่งคำถามเข้ามานะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไอรีนไปรอตอบคำถามท่านสมาชิกก่อนนะคะ คำถามเข้ามาเยอะมาก
อืม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ